สวัสดีครับ EP นี้ครับมาเปิดราคางัวของเสี่ยบอยงัวงามครับ เป็นวัวเงินแสนบ่เสี่ย เป็นวัวเงินแสนครับเปิดราคาให้ครับจับต้องได้ เป็นลูกสาวของ
KF3
KF31 ตัวนี้ครับของ KF31 ครับ เป็นงัวสาวครับตัวนี้งัวน้อยสีแดงๆใส่เมานะครับเป็นงัวเปียว
รับประกันทุกอย่างให้ลูก
ประกันทุกอย่างครับราคาไม่ต้องห่วง
ไอ้
นี่เป็นของ
แม่
KF31 ตัวแดงครับ ตัวโยกไม้ครับตัวไซเมานี่เปิดได้เท่าไหร่เสีย
30,000
เปิดไป13,000ครับ130,000แดงไม่มองติประกันเบิดครับ ความงามนี่ว่าต้องห่วงของเสี่ยบอยพัน นี่ครับหน้าตามันประมาณนี้นะครับ เยี่ยงขาแข็งตำนี้อีกอย่างนี้ประกันในเบิดครับหลักแสนบ่ต้องห่วงบ่ต้องเบิ่งหยังไรหรอกครับมือเลย คือ130,000มันเปิดไว้ราคาเปิดจับต้องได้ต่อรองได้ แม่สาวนะครับเปิดไป130,000บ่ต้องถามมาตำนี้ตำหยังรุ่นนี้บ่มีครับตำนี้นี่คือว่า เบิ่งเรียบร้อยบ่ต้องห่วงบ่ต้องถามมาตำนี้ งัวรักนี่คือว่า ใจวัดใจไปเลยครับ
เอาอีสาวขาดโดดเนี่ย
ตัวนี้ก็ เป็นลูก KF31 ครับตัวนี้ประมาณจักเดือนบ่
ไว้4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่าครับเป็นลูกผูครับตัวนี้
มีใบเกิดพร้อม
เป็นลูกผูมีใบเกิดพร้อม KF31 แม่เป็นสมได้บ่ครับแม่นี่
แม่ผสมแล้วครับไป ผ่าน2 รอบ
แม่สมพันธุ์ได้2 รอบเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้แม่ลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกเปิดไป130,000ครับ
ตัวนี้ก็130,000ครับแม่ลูกนี่ KF31 สมทอเลยผม
แม่ทับปีศาจแดงไว้
เบิ่งมาเบิ่งใบครับเบิ่ง
ปีศาจแดงครับแม่ทับเลยละ
แม่ไปทับปีศาจแดงครับผ่านละ2 รอบ อันนี้ตัวนั้นเขามีใบเกิดว่าลูกแม่สาวตัวนี้
นี่ครับ ตัวนี้ KF31
แม่สาวนี่ก็ KF31 กำลังมาแรงครับ โปรโมทเลยครับ KF31 ใครมีก็จับต้องน้ำเสียเลยครับ แดงแบบไม่มองทีครับ เรียกหญ้ากินได้ครับหญ้าบ่กินได้เสาหัวกับเสาเถียงมาสั่น
เสาหัว
กินเบิดทุกอย่าง
โอ้ไป
หญ้าขี้ฝุ่นขี้ฟินก็ได้ครับ ครับเบิ้งลูกกับแม่ลูกครับสูงแม่ลูกแม่นี่สูงประมาณ150 บวก
150 บวกแม่มัน
เป็นเครื่องดำครับตำหนิไม่ต้องถามถึงครับการนี่ เรื่องตำหนินี่ไม่ต้องถามว่างัวรักนี่คือว่าเบิ้งซื้อขายกันได้ครับมันซื้อแบบว่า ของแท้ไว้แล้วซื้อกันรุ่นแสนนะ เบิ้งลูกไส้ครับลูกไส้นี่ไป 3-4 เดือน ตัวนี้ ความงามความจบก็อยู่นี่เบิ้งเอาครับ มาเบิ้งตัวจริงนี้นะครับบ้านใหม่เจริญหมู่ 7ตำบลนาสมัยอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานีครับ ให้มาเบิ้งมาชมได้ครับบ้านที่ผมบอกกับมาเบิ้งครับ
ที่บ่แดง
นี่กับมีนายห้อยเขามาเบิ้งครับนี่มาต่อราคาอยู่ตอนนี้กับมาเบิ้งมาจากบ้านไหนครับพ่อ โอ้ตำแย่บ้านตำแย่นะบ้าน ไผ่เล่นเคียงก็เบิ่งครับ
ว่าจะลงไปได้ลูก
แต่ว่าลูกเพิ่นก็งามขาแข็งอนาคตพอพันธุ์ได้
เขียนกลัวดิ
เพิ่นก็เปิดราคาไว้13อีสาวนั่นก็13เพิ่นเปิดไว้ลูกKF31เบิดอยู่นี่ เรื่องตำนี้บ่ต้องไปถามนึงครับความงามความใหญ่อยู่นี่เบิด เบิ่งใกล้ๆแต่เบิ่งนมก็งามครับนมสีเต้าตำนี้บ่มีดอก มันซื้อลักนี่บ่มีดอกกาตำนี้ตัวขายกันบ่ได้ครับรุ่นนี้ ใหญ่แม่
ว่าขนาดอ้วน
ใหญ่กว่าในรูปอยู่
เดือนกว่าแล้ว แต่ว่ามันทำโตขึ้น
แต่ว่า
อาหารฉีดยามันเขาก็มาหมู่บ้านแต่ว่ามัน
ความงามเบิ่งรูปลูก ตัวนี้ก็อนาคตพอพันธุ์หน้าผากใหญ่ๆจ้ะ
โฆษณาเล่นไปกระแดะ
นี่ลูกไส้ครับลูกไส้ KF31 ครับลูก KF31 ทั้งสองตัวครับตัวนี้
สาม
แดงไม่มองติ เบิ่งครับขาใหญ่ๆขาก็ได้
แม่ลูกที่สาม
ขาแข็งใหญ่ตัวนี้ มันไผมากกระโทรมาต่อพันได้ครับเบอร์โทร เดี๋ยวไปให้เบอร์โทรไปที่หลังครับ เดี๋ยวจะแจ้งเบอร์โทรไว้ถ้าเบิ่งมันกินหญ้าก่อน เบิ่ง ถ้ามันกินหญ้างามๆเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ของงามไผมากกะ มาต่อเอาครับ13ถือว่าบ่แพงจับต้องได้ ขันมาของงาม ผมก็ลงให้เบิ่งเรื่อยๆฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ อยู่ในช่อง YouTube บ่าวหยองงัวงามเมืองอุบลครับบ่าวหยองค่อยเสียกเขียนไว้แล้ว กดไลค์กดแชร์ครับติดตามมันจันทร์จะสิไปไทยปทุมราชเมืองครับบอนน้องผือเปิดแท้ ผมจะไปไทยลงให้เบิ่งครับน้องผือ ความงามความสีนี่ แดงก็ในรูปอีกครับ ลูก KF31 ถือว่าให้ลูกงาม งัวเป็นงัวที่ให้ลูกทรงแบบว่างามครับบ่มีตำหนิบ่มีแต้มครับบ่มีหยังเลยแดง แดงที่สุดครับงัว สมราคา130,000เพิ่นเปิดไว้ เดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์โทรที่หลัง จังโทรมาต่อเพิ่นกับไผมักไผหยังกะ มาต่อเพิ่นเอา เปิดคอของเสี่ยบอยงัวงามครับตัวนี้ เป็นเจ้าของแท้ครับ เบิ่งใกล้ๆลูกเพิ่น หญ้านี่กินบ่ต้องห่วงเลย กินแบบคักๆได้หญ้ากินเบิดหญ้าอยู่น้ำทางมันเทิงกันได้ ถ้าเบิ่งความงามของลูก KF31 ตัวนี้งามๆคักก่อน เบิ่งเลยครับ หนาเป็นหนาตัวจริงหนากว่าในรูป ของดีครับ เป็นเปิดไป13ไผมักก็มาต่อรองเอาครับ ไผมักไผ อยากเลี้ยงของงามของหยังก็เอามาเบิ่งครับ ผม ฝากเบอร์โทรไว้นะครับเบอร์โทรไว้เลยครับเบอร์โทร
เบอร์โทรก็
ยก
097
097เบอร์โทร
341
341
0065
0065โทรมาได้ครับต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อเด็ดครับต่อรอง
ครับต่อรองกันได้ไผมากก็มาโทรมาต่อครับผมก็แจ้งมาผ่านเพจทางผมก็ได้ไผมากของงาม โอเคครับสวัสดีครับอีกที่หน้าว่ากันใหม่